และสำหรับจุดที่ผมอยู่ตรงนี้นะฮะก็คือ ที่ไหนสักแห่งหนึ่งของปูแจครับที่มาทุกครั้งก็สนุกทุกครั้งเลยแล้วก็วันนี้บอกเลยว่าแสงสวยมากเหมาะสำหรับการพักผ่อนเหมาะสำหรับการถ่ายรูป ยังไงแล้วอย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับสำหรับที่นี่ปูแจ
ปูแดดมันแห้งเกินมา
ไม่เป็นไรเราตัดออกได้
ขอบคุณครับ
สวยครับสวยมาก อืม ตลอดอ่ะ โอเคครับ